ป2,568ที่ผ่านมาสื่อต่างประเทศได้รายงานเกี่ยวกับการที่กระทรวงกาโหมเซอร์เบียประกาศว่าได้ติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ FK3 ที่ผลิตจากจีนให้กับกองทัพอากาศและหน่วยป้องกันภัยทางอากาศเพื่อยกระดับการป้องกันน่นฟ้าของเซอร์เบีย FK3 หรือในจีนเรียกว่า HQ22 เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยปานกลางถึงพิสัยไกล ที่พัฒนาและผลิตโดยโบริษัท c ชน n า a อ r o s p a c e Science and Industry Corporation รัฐวิสาหกิจผู้ผลิตจรวดและอาวุธนำวิถีของจีน FK-3 เป็นอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศที่สามารถโจมตีเป้าหมายทางอากาศได้หลากหลายประเภททั้งเครื่องบินลบแบบต่างๆเฮลิคอปเตอร์ขี่ปนาวุธร่อนและโดรนรวมถึงต่อสู้กับภัยคุกค,คามทางอากาศอื่นๆได้อีกด้วย หน่วยยิงของ FK 3เป็นแบบอัตตาจรติดตั้งบนรถบรถบรทุกแบบขับเคลื่อน8ล้อบรรทุกท่อยิงขีปนาวุธคันละ4ท่อยิงใน1กองร้อยจะประกอบด้วย6-8หน่วยยิงปฏิบัติภารกิจร่วมกับรถที่บังคับการรถเตดาและรถสนับสนุนอื่นๆสาหรับตัวขีปนาวุธมีความยาว7เมตรหนัก300กิโลกรัมบรรทุกหัวรบได้สูงสุด180กิโลกรัมขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์จรวดเชื้อเพลิงแข็ง ทําความเร็วได้6มักหรือประมาณ7,350กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะยิงของ HQ22 จะยิงได้ไกลสุดถึง170กิโลเมตรแต่ใน FK3 ที่จีนผลิตสำหรับส่งออกจะยิงได้ไกลสุด100กิโลเมตรในส่วนของเรดาร์สามารถตรวจจับพิสูจน์ฝ่ายได้ถึง100เป้าหมายในเวลาเดียวกันสามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันถึง12เป้าหมายและโจมตีได้6เป้าหมายพร้อมกัน นอกจากนี้ยังได้รับการออกแบบให้ต้านทานต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารของจีนให้ความเห็นว่าระบบอาวุธป้องกันภัยทางอากาศ FK 3ได้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีป้องกันประเทศและจะเป็นผลิตภัณฑ์เรือธงด้านการป้องกันภัยทางอากาศของจีนที่จะส่งออกขายไปสู่นานาชาติ ด้านกระทรวงกลาโหมเซอร์เบียยังระบุอีกว่าการติดตั้ง FK3 เป็นก้าวสำคัญในระบบป้องกันภัยทางอากาศซึ่งเป็นการยกระดับขีดความสามารถทางทหารของเซอร์เบียและยังแสดงถึงความสัมพันธ์ด้านกลาโหมที่แน่นแฟน้นระหว่างเซอร์เบียกับจีนอีกด้วยติดตามรายงานพิเศษเที่ยวเล็บกองทัพซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหารและความมั่นคงในมิติต่างๆที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป ดังนั้นก็วันนี้อยู่กับพี่จิรัตขึ้นมาพี่จิรัตเราเปิดได้ตามน้ฮะในฐานะที่อยู่ในโครงการจรวจมาพอสมควรเลยครับก็ขอสวัสดีครับก็ในฐานะที่ได้สรปนะครับได้ดาเนินการวิจัยพัฒนาจรวจมาตั้งแต่ก่อตั้งสถาบันนะครับก็ในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของผลงานที่เราได้ปัจจุบันเนี้ยก็คือเป็นในส่วนของจรวดขนาด 1. 2 2มิลลิเมตรนะครับที่วางอยู่ด้านบนนี้นะครับ สองลูกดันบนนี่เลยใช่ไหมครับก็จะเป็นจรวดระยะยิง40กิโลเมตรและระยะยิง30กิโลเมตรซึ่งเป็นจรวดขนาด122มิเมตรนะครับโดยไซส์พอๆกันเลยนะครับผมสิ่งที่แต่างกันนิดนึงแต่ว่าก็คือนิติค่อนข้างเหมือนกันยิงได้ลำกล้องแบบเดียวกันใช่ครับตัวตัวลูกจรวดเนี่ยใช้กับตัวตัวฐานยิงนะครับหรือระบบจรวดแบบ sr 4นะครับซึ่งซึ่งมีประจำการ ก็ทับบกอยู่แล้วใ,ใ,ชใช่ไหมทับบกอยู่แล้วนะครับ<ม>ก็คือวัตถุประสงค์ของสนพคือวิจัยเพื่อเป็นลูกจรวดสําหรับใช้งานในกองทัพนะครับออค,คือทอบอเนี่ยมีรถยิงอยู่แล้วแล้วก็มีจรวดอยู่แล้วด้วยแต่ว่าจรวดมันเป็นสิ่งที่มันแบบยิงไปเรื่อยๆอย่งนะสิ้นเปลืองไปดังนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดถึงอนาคตเนี่ยเราต้องหาลูกจรวดมาชดเชยทดแทนไอ้พวกนี้ขึ้นมาเราจะได้ทําเองได้ในประเทศใช่ไหมครัถูกต้องครับใช่เลยครับ ถ้้งนั้นลองคุณพี่จจรัสช่วยบรีฟนิดนึงครับสิครับผมว่าอย่างเจวดไอซ่าเนี่ยไอส่วนที่เราทำพวกหลายทั้งหลายาต่าง,าง,างพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเราโฟกัสตรงไหนเป็นพิเศษบ้างาครับก็บบปัจจุบันนะครับเรามีโรงปฏิบัติการที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งโรงประหัดการนี้ก็คือเป็นโรงงานที่วิจัยพัฒนาตจวจปัจจุบันเนี่ยเราสามารถทำได้ในส่วนของอที่เราเรียกว่าส่วนส่วนขับเคลื่อนจรวดนะครับ ก็คือในส่วนของแล้วก็ตัวประกอบรวมนะครับจรวดในส่วนของตัวขับเคลื่อนจรวดเนี่ยเราก็จะมีสามารถทําดินขับเชื้อเพลิงแข็งแบบคอมบิสิกได้นะครับขับดินขับด้วยตัวเองได้ลงลนบนพร้นกานของเราเ,เลยใช่ไหมครับใช่ครับแล้วก็ตัวส่วนหางเนี่ยก็จะเป็นในตัวรถร้อเนี่ยครับจะเป็นจรวด่วนหางแบบแปรปเปอร์าวฟินนะครับเป็นหางม้วนนะครับ,งงรบแล้วก็เมื่อยิงออกไปมันก็จะกลางออกมานะครับแล้วก็ในส่วนของหัวรบนะครับเราก็ใช้เป็นหัวรบ อ่าแบบอ่ามีสเก็ตนะครับใช้เป็นแฟกเมนเทชันเป็นแฟกเมนต์นะครับมีสเก็ตแฟกเมนเทชันก็คือส่วนหัวรถก็อยู่ด้านบนตรงนี้แหละครับผมใช่ใช่ครับแล้วก็ด้านบนสุดได้เป็นชนวนนะครับปัจจุบันเราก็ตัวโรงพยาบาลของสรปก็สามารถที่จะทําการผลิตนะครับหรืออ่าททั้งได้ในส่วนดินขับแล้วก็ประกอบรวมตัวลูกจรวดครบนัดได้นะครับก็เป็นความอ่เป็นความสำเร็จในการวิจัยซึ่งเราได้อ่าดำเนินการมาตั้งแต่ก่อตั้งสถาบันนะครับเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี53ครับ ก็ใช้เวลามานานพอสมควรเลยครับคือวกว่าคือกว่าจะทําได้กว่าจะทําสําเร็จกว่าจะทดสอบอะไรเนี่ยมีกระบวนการค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยขึ้นมาเมื่อวานเราได้มีการไลฟ์เรื่องของพวกมาตรฐานทางทางตรวจไปเหมือนกันซึ่งก็มีหลายตัวมากที่ต้องควบคุมอย่างตรงนี้คือเราทําหัวลบทําส่วนดินครับทําปลอกทํามอเตอร์ทําส่วนข้างหลังขึ้นมาปก,กติที่จิรัตถ้าเกิดสมมติเราทําขึ้นมาเนี่ยสมมติของมีของอยู่แล้วเนี่ยตรวจลูกหนึ่งเนี่ยโปริกรกระบวนการเนี่ยเราใช้เวลาใน,นการเยอะไหมครับผม กระบวนการในการผลิตนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนล็อตที่เราจะสานะครับ <c oughs> ผมก็ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยขีดความสามารถของอโระบบการก็ได้ได้เป็นเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ1น0นัดครับโอเคครับก <c oughs> ็คืออ <c oughs> ันนี้คือเป็นมาตรฐานโดยปกติของเรา <c oughs> นะครับผมในอนาคตเวลาจะสเกล up หรืออะไรต่างมันก็แล้วแต่ผอที่จะมีด้วยขึ้นมาอันนี้คือปริมาณที่เราอยากใช้ได้ขึ้นมาหัวล็อนี่ขนาดนี้ดยต้องแต่สงส่วนนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเยอะขนาดไหนครับผมหัวล็อตต่อนัดเนี่ยหัวล็อนี่จะมีรัศมี การสังหารหรือรัศมีทำลายประมาณ48เมตรนะครับก็คือส่วนนี้ขึ้นมาใช่ครับแต่ในส่วนของหัวลบนี่เราก็ใช้หัวลบจากจากต่างประเทศนะครับแล้วก็ชุนวนหัวจากต่างประเทศ แล้วก็นอกนั้นเราก็จะมีความร่วมมือกับทางศูนย์บวการสร้างอาวุธในการการทำหัวลบด้วยนะครับของปอหอใช่ไหมครับคือเขาช่วยทาให้บางเหล่าบางส่วนด้วยใช่ครับก็เหมือนกับเป็นการบูรณาการเทคโนโลยีกับเครื่องมือหลายๆอย่างขึ้นมาคือสตอปอก็อาจจะไม่ได้มีครบทุกอย่างแต่ว่าสมุิพาร์ทเนอร์ในเราเนี่ยเรามีปุ๊บเราก็ใช้ตรงนี้ขึ้นมาได้เราจะได้เซอร์วิสอะไรทั้งของในประเทศของเราได้ด้วยครับครับผมตัวนี้ระยะยิง10กับ40มันต่างกันยังไงบ้างครับไอ้สามสอนกับสี่างบเนที่ความยาวนะครับ ตัวตัว40กิโลเมตรจะมีปริมาณ ดินขับจรวดมากกว่าก็จะยาวกว่าประมาณประมาณนิดหนึ่งประมาณนิดนึงครับก็ยาวกว่านิดนึงประมาณไม่กี่เซนนะประมาณ20เซนครับครับผมได้โอเคก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของผลงานที่เอามาโชว์ในงานนี้ครับก็เป็นจรวดที่ทําแล้วทดสอบแล้วยิงแล้วผลิตจริงในประเทศแล้วด้วยก็เหมือนเป็นตัวอย่างอันหนึ่งจริงๆสิงบเราจะมีจรวดหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวก็คงจะไปดูต่อไปแต่เดี๋ยวนอกจากจรวดที่เพื่อใช้ในราชการสงครามโดยตรงแล้วเนี่ยอันนี้ก็อาจจะมีจรวดอันอื่นด้วยซึ่งบางท่านก็บอกว่าแล้วเทคโนโลยีจรวดเนี่ยมัน เจาะจงหรอขึ้นมามันใช้ในงานนี้จริงมันมีงานทางฝั่งพลเรือนหรือฝั่งอย่างอื่นด้วยเหมือนกันนะครับผมก็อาจจะเป็นตัวอย่างนิดนึงว่าโอเคมีเทคนิคตัวที่สองที่ของจรวดในวันนี้ขึ้นมาอย่างกลุ่มที่มีคนเคยถามกันอยู่ว่าตัวจรวดดัดแปลงสภาพอากาศเนี่ยอ่าฮะครับเดี๋ยวขอเชิญคุณไพศาลนะครับไาลพี่ไพศาลครับผมพี่ไพศาลคืออพี่ไพศาลดูแลด้อยู่เลยครับ ให้ศารช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงดีครับว่าจรวจดตัดแปลงสภาพอา,ากาศเราเนี่ยมันเริ่มมาจากตรงไหนใครเป็นรุ่นใครเป็นความต้องการแรกแกของเราเนี่ยค,ครับออในส่วนของจรวดดัดแปลงสภาพอา,ากาศเนี่ยนะครับก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างสทปนะครับแล้วก็กรมฝนหลวงนะครับอ๋อ,อกรมฝนหลวงคือมีภารกิจเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยชื่อ,อกรมฝนหลวงเราก็พอจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับว่ามีเหตุเหตุร้อนเหตุอะไรต่างๆขึ้นมาเขาก็ต้องไปดูแลตรงนั้นขึ้นมาเพราะว่า ไม่ว่าฝนแรงนะครับก็ทําฝนเทียมนะครับหรือว่าถ้าเกิดเกิดลูกเห็บก็ช่วยในเรื่องของการบรรเทาลูกเห็บครับอ๋อใช่ครับแต่โดยกิุ่มฝนหลวงเนี่ยเขาใช้เครื่องบินนี่ใช่ไหมขึ้นมาใช่ครับใช่ครับผมเครื่องบินขึ้นมาแต่ที่นี่เราดีไซน์มาทำไมเราถึงไม่ทำไปถึงไม่ใช้เครื่องบินแล้วถึงมาถึงเราเลือกมาใช้เป็นจรวดอย่างเงี้ยครับผมมันมีข้อดีอะไรที่เขาบองเห็นไหมฮะได้ครับก็ขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับก็คือว่าปกติในกระบวนการการทำ ตัวฝนเทียมเนี่ยนะครับมันก็จะมีในเรื่องของการโปรยสารเคมีนะครับโปรยสารเคมีแล้วก็จะเกิดการควบแน่นของตัวเมฆนะครับแล้วกระบวนการสุดท้ายก่อนที่เมฆจะกลายเป็นฝนเนี่ยนะครับเราก็จะโปรยสารเคมีตัวหนึ่งที่เรียกว่าซิลเวอร์ไอโอได์นะครับเ,รเพื่อที่จะทําให้ตัวเมฆเนี่ยกลั่นตัวกลายเป็นฝนนะครับตัวลงมาแล้วเป็นฝนได้ถูกต้องครับซึ่งกระบวนการเดิมเนี่ยเราก็จะต้องใช้นักบินนะครับขับเครื่องบินนะครับแล้วก็บินเข้าสู่ ก้อนเมฆนะครับซึ่งก้อนเมฆเนี่ยเขาก็จะหนาทึบแล้วเพราะฉะนั้นพิสัยทัศอะไรเขาก็จะมองไม่เห็นนะครับก็จะเป็นมืดไปหมดเลยเพราะว่าเมฆตําเมฆแบบฝนใกล้ตกเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีทางเลือกอีกทางหนึ่งก็คือการใช้จรวดตัวนี้นะครับที่เราจะส่งตัวจรวดแล้วก็ตัวซิวเวอร์เอลไดนะครับที่เป็นสารเคมีในการทาให้เกิดฝนเนี่ยนะครับขึ้นไปสู่ท้องฟ้านะครับก็คือตัวจรวดตัวนี้นั่นเองก็คือแทนที่จะใช้เครื่องบินเสี่ยงบินเข้าไปในพื้นที่ ที่อันตรายก็คือใช้จรวดดิงจากภาคพื้นดินไปแทนถูกต้องครับแล้วก็สามารถที่จะประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะครับก็คือตัวต้นทุนของจรวดเนี่ยในการส่งขึ้นไปนะครับเมื่อเทียบกับการที่ใช้เครื่องบินส่งขึ้นไปเนี่ยก็จะถูกกว่าถูกกว่านะครับถูกกว่าครับแล้วก็อกประการอย่างที่กล่าวไปก็คือว่าลดความเสี่ยง ที่เกิดอันตรายกับตัวนักบินและเครื่องบินได้ด้วยครับมันเหมือนได้2อ,อย่างลดความเสี่ยงคือถ้าเกิดเครื่องบินเป็นอะไรนักบิน,นเครื่องบินโปนักบินเสียชีวิตง่ายก็ยิ่งก็ยิงยงย่งเป็นกันใหญ่แต่อย่าน้ออันนี้อยู่บนพื้นแน่นอนใช่ครับแล,และที่ว่าประหยัดนี่คือมันประหยัดยังไงบ้างครับเราดีไซน์ไงให้มันประหยัดบ้างคร,ครับในส่วนของตัวการออกแบบของเรานะครับก็คือตัวอย่างที่เห็นนะครับผิวข้างนอกเนี่ยจะเป็นลักษณะของตัววัสดุคอมโพสิตนะครับที่จะเป็นลักษณะของตัวคาร์บอนไฟเบอร์แข็งเป๊กนะครับก็จะ อ e เรซินนะครับ,รบซึ่งก็จะมีคุณสมบัติที่สามารถรับแรงรันได้ดีนะครับแล้วก็เขาเสมือนกับเป็นเหมือนพลาสติกอะครับาาเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเขาตกลงมาเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือไม่ได้สูงไม่ไม่ได้มีอันตรายไม่ได้เหล็กตกมาเหมือนเป็นท่อเหล็กใหญ่ๆตกใช่ครับอ่าแล้วกระบวนการในการยิงของเขาเนี่ยนะครับก็คือเราจะยิงขึ้นไปในแนวดิ่งนะครับยิงตรงตรงแนวดิ่งแนวแนวดิ่งหรือว่าอาจจะเอียงนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามุมค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับแล้วตัวจรวดเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปประมาณเจ็ดกิโลนะครับคือพอระมาณเขาเนี่ยได้ประมาณหกถึงแปดกิโลทำไมถึงเป็น6กถึงแปดล่ะครับก็เพราะว่า ระดับนั้นเนี่ยก็คือจะมีเมฆเย็นซึ่งเป็นระดับเมฆที่ไว้ใช้ทําตัวฝนเทียมลงมาครับเราคํานวณมาแล้วว่าความสูงขนาดนี้พอดีออมาว่าทําขึ้นไปถึงได้โปรยสารเคมีได้แล้วก็ตกกลับมาแล้วตกกลับมามันเป็นตกแบบไหนครับเนี่ย็้าลัษณนของลรวดอย่างเงี้ยเราก็จะตกเป็นเหมือนโปรเจกตตายพลาเป็นพาโบลาใช่ครับแต่ถามว่าในส่วนของตัว ที่ปล่อยสารเคมีก็คือพอมาไปถึงชั้นเมฆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้นะครับจะมีช่องช่องตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องที่ใส่พลูซิวซิเวอร์ไอโอไดน์นะครับที่เป็นสารเคมีในการทำให้เกิดเป็นโปรยออกมาตามช่องพวกนี้ใช่ครับเราก็จะมีตัวระบบพลาเมอร์นะครับพอถึงระยะเวลาที่ตั้งไว้ก็จะเป็นระยะเวลา เดียวกับที่ตัวจรวดเนี่ยขึ้นไปถึงชั้นเม้พี่ว่านั้นถูกต้องครับอ่าเขาก็จะ e เจ็ t ไอ้ตัวของสารว์เขมีสตมีตัวนี้ออกมาซึ่งตัวจรวดเนี่ยเราสามารถใส่ได้ทั้งหมด4ช่องนะครับขั้นต่ำเนี่ยเราใช้ประมาณสัก3าช่องเนี่ยก็เพียงพอต่อการทําให้เกิดฝนแล้วนะครับแต่ว่าเราก็เผื่อไว้เป็น4ช่องหลังจากนั้นเนี่ยพอเราปล่อยปุ๊บซวยได้แล้วเนี่ยครับเอ่อก็จะมีในเรื่องของระบบหน่วงเวลาอีกหน่อยหนึ่งแล้วพอจรวดเริ่มปกลงมาแล้วเนี่ยนะครับโค้งลงมาแล้ว เพื่อความปลอดภัยเรามีระบบเซตตี้เรียกว่าระบบอีเจกล่มนะครับเพราะนั้นพอพอมันอีเจกล่มก็คือมันปล่อยล่มมาปุ๊บเนี่ยจรวดเนี่ยแทนที่จะตกลงมาด้วยด้วยากิตี้นะครับก็จะมีล่มลงมาก็จะค่อยๆลงมาเป็นล้นที่ก็จะไม่ตกไม่ตกใส่ใครแบบรุนแรงใช่ครับเพราะฉะนั้นทําให้ตัวจรวดที่ตกลงมาเนี่ยก็คือความเร็วไม่มากก็จะไม่เป็นอันตรายต่อคนที่อยู่ด้านล่างครับแสดงว่ามันมีมวลล่มชูชีพซ่อนอยู่ข้างบนหัวนี่ใช่ครับที่เราเห็นยาวๆเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนของตัว ระบบรอบนะครับอยู่บริเวณด้านหัวอ๋อคนเห็นก็ยิงลากยาวตรงนี้ได้แล้วก็ปล่อยสารเคมีตรงนี้ส่วนที่เหลือก็เป็นเชื้อเพลิงดินขับขึ้นไปใช่ครับเราทดสอบครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับอ๋ออันนี้เราจะทดสอบไปก็อันนี้อันนี้พอดีเราปิดโครงการแล้วนะครับอ๋อปิดโครงการอ๋อก็น่าจะประมาณสัก2องสามปีลวครับได้ครับผมก็คือในหม่ยเขามีการทดสอบจริงแล้วล่ะทดสอบจริงครับแล้วก็เรามีการทดสอบนะครับตอนนั้นล่าสุดก็คือเราไปทดสอบ ยิงภาคกวารนะครับที่อำเภอรีจังหวัดลำพูนนะครับ okay. ซึ่งเรากเา็เก็บมาเป็นวิดีโอด้วยนะครับ,รบที่ตามรูป<ล>นี่เลยอ๋อ,อ,อ,อเนี่ยเคยยิงกำลังยิงอยู่เลยเนี่ยยิงขึ้นไปขึ้นฟ้าเลยนะครับ<ช>ซึ่งตอนนี้ที่เรายิงขึ้นไปแล้วก็ด้วยลักษณะของพื้นที่แล้วก็ตัวเมฆที่เขาทํา เตรียมไว้แต่เราทำฝนเตรียมแล้วเนี่ยนะครับเพราจะเกิดเป็นลักษณะของฝนที่ตกลงมาอย่างนี้อ๋อเนี่ยเห็นไหมไม่อคืนเมฆก่อตัวแล้วจับเป็นก้อนดำๆนั่นแหละช่วงที่มันมีมีฝนตกเนี่ยครับเป็นกลุ่มตรงนี้ครับตอนนี้ก็คือตกเนี่ยเห็นก้อนด้านขวาดีใช่ไหมฮะใช่ครับ ก็คือยิงขึ้นไปครับก็คือที่ส่วนใหญ่ที่เราใช้ก็คือจะบริเวณเหนือเขื่อนนะครับหรือบริเวณที่เป็นปา่าอ๋อเหมือนครับพี่ว่าเจรน,นาแบบว่าให้ฝนตกบังคับให้ฝนตกเหนือเขื่อนจริงๆอย่างนี้ใช่ไหมถูกต้องครับก็จะช่วยเก็บน้ําฝนได้ดีอ๋อมันก็จะสามารถประยุใช้หลายอย่างคือทำหน้าฝนแรงก็ยังดีนึงหรือฝนไม่แรงแต่ว่าอยากจะเก็บน้ําเราก็เลือกตําแหน่งให้ฝนตกอย่างนี้ด้ครับก็บขึ้นอยู่กับปริมาณเมฆช่วงนั้นด้วยว่าเหมาะที่จะสามารถทําฝนเทียมได้หรือเปล่าครับ ได้ครับผมซึ่งก็เหมือนกับกระบวนการทำฝนเตรียมตามปกติแหละแต่เรา<ช>มีแค่เครื่องมือมีมีเครื่องมือใหม่มาเพิ่มใช่ครับ,รบผมก็ถือว่าดีเลยทีนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของโครงการของตรวจของสตบนะครับอันนี้คือเป็นโครงการตรวจที่เป็นแบบ dual purpose หรือใช้ทางภาคพลเรือนมาอันหนึ่งแล้วทีนี้แต่นอกจากนี้คือยังไม่ได้มีแค่นี้มันมีโครงการตรวจที่เป็นภาคพลเรือนอีกอันหนึ่งที่มันเพิ่งมาโครงการปีนี้เองด้วยขึ้นมาว่าเป็นของใครขึ้นมาว่าจะมีทําขึ้นมาว่ามีอะไรบ้างแต่นี้มีเห็นโครงการเห็นตรวจไอ้ลูกสีแดงแดงเนี่ยคร มันเขียนชื่ออยู่ด้านหน้าจรวดดับเพลิงขึ้นมาทีนี้มันจะเห็นว่าอยากจะอยู่วันนิดนึงว่าเอ๊ะนี่เป็นโครงการที่เพิ่งใหม่หลายๆคนคนที่มาปีที่แล้วบางทียังไม่เห็นหรืออะไรต่างๆเนี้ยที่อยากให้ช่วยเล่าิดนึงได้ไหมครับว่าโครงการนี้มันเริ่มขึ้นมาได้ยังไงขึ้นมาแล้วมีเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษขึ้นครับก็โครงการนี้นะครับก็คือเป็นโครงการวิจัยและพัฒนาจรวดดับเพลิงครับก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าจรวดดับเพลิงแล้วก็คือวัตถุประสงค์ของจรวดตัวนี้คือเป็นทางเลือก เป็นทางเลือกให้หน่วยดับเพลิงนะครับให้สามารถสามารถเข้าไปกู้ภัยเข้าไปดับเพลิงดำเนินการต่อได้ึถ้าถ้าจตรวจสามารถดับเพลิงได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยรูปดีเลยครับผมใช่ครับก็อย่างเงี้ยเป็นรูปดีเลยนี่คือตอนที่จํจำลองการดับเพลิงใช่ไหมอันนี้คือตอนไปทดสอบการดับเพลิงครับคือถ้าสามารถดับเพลิงถ้าสามารถดับเพลิงได้ ก็ถือว่าเป็นโบนัสที่ดีแต่จุดประสงค์หลักคือหน่วงไฟเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปดับเพลิงได้ค่ะคือเราไม่ได้คาดหวังว่าจรวจจะต้องดับเพลิงรูปในทันทีต้องแต่ว่าเราแบบว่าเฮ้ยเปิดโอกาสเอาไฟแรงๆมากเนี่ยสร้างจังหวะช่วงหนึ่งให้คนที่ผจญเพลิงเนี่ยสามารถเปิดเข้าถึงพื้นที่ได้ใช่รับเข้าถึงพื้นที่ได้แล้วก็ดําเนินการต่อได้ดำเนินการช่วยเหลือคนที่อยู่ข้างในหรือดําเนินการดับเพลิงด้วยวิธีการอื่นๆใช่ครับซึ่งแพลตฟอร์มนี้คือเราเพื่อเป็นทางเลือกให้กับเจ้าหน้าที่ครับครับ คือมันจะต่างกันนิดนึงอย่างบางทีเจ้าหน้าที่เนี่ยปกติเวลาดับเนี่ยเขาต้องลากสายดับเพลิงเข้าไปใช่ครับแต่นี่คือเหมือนกับสร้างเลนช์หรือสร้างระยะระยะเข้าถึงที่มากขึ้นโดยที่ยังตูดเองยังปลอดภัยอยู่ใช่ครับผมครับครับถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเราจะตรวจเพลิงตรวจนี่ไซส์นี่ขนาดประมาณเท่าไหร่นะเนี่ยตัวนี้จะเป็น 89มมตร89มิลมใช่ไหมก็ขนาดใหญ่กว่าลูกปืนคอิดนึงทั้งนเส้นตัาศูนย์กลางใช่ครับเพราะว่าจรวดตัวนี้จะพัฒนาต่อจากจรวดฝนแต่นั้นขนาดคือจะใกล้เคียงกันอ๋อคือเราเอาองค์ความรู้ที่ได้จากจ้ารวดฝนน่ก็มาต่อยอดเลยแหละคือจะเป็นเชื้อเพลิงกับดันแต่ด้วยความที่ว่าให้มันเนื่องจากมันไม่ต้องบินสูงมาก8-7กิโลเอาบินแค่ระยะใกล้ๆก็เลยลดขนาดลงมาได้ใช่ครับ แล้วที่นี่เวลาทาจริงขึ้นมาคือมันคงไม่ได้ใช้แค่นัดเดียวใช่ไหมเพราะเห็นมีอยู่ข้างอีกอันหนึ่งใช่ครับก็คือจะเป็นการสามารถยิงตันโบได้ถึงสี่นะกรณีที่แบบไฟยังรนรๆอย่างเงนี้ใช่ครับก็คือจะหน่วงเวลาสักสองวิสองสามวิแล้วก็ต่อลูกต่อเนื่องเลยก็ยิงก็ยิงก็ยิงเหมือนกับยิงต่อเนื่องไปว่าจะเกิดอะไรต่างๆขึ้นมาเหมือนกับอันนี้เราเป็นโปรดักที่เราร่วมกันทาใช่ไหมใช่ครับเป็นได้รับเงินได้ได้รับงบประมาณจากวชมาครับอ๋อวชสปอนเซอร์เรื่องของงบการวิจัยตรงนี้ให้ใช แล้วเราทําก็ทําดูเหมือนจะเนี่ยดูเห็นจากชื่อเหมือนจะทําในประเทศเรากันหมดเลยหรือเปล่าฮะใช่ครับเป็นเป็นชิ้นส่วนในประเทศทั้งหมดเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ชิ้นส่วนในประเทศครับผมอ๋อไม่มีใครบ้างเนี่ยมีพระจอมเกล้าลาดกระบังลาดกระบังอยู่ด้วยกันขึ้นมาแล้วซอฟต์สตารปเราแล้วระบบไอตัวแท่นยิงเนี้ยเราดีไซน์อะไรกับมันบ้างครับผม เราตัวทำที่วิทมาคือเราดีไซน์คือมันช่วยให้แบบเราไม่ต้องแบกไปทีละนัดใช่ไหมติดกับยานพาหนะใช่ครับเอาไว้ติดกับยานพาหะและสามารถเข้าถึงได้เร็วครับอ๋อก็คือผมก็คือเข้าถึงได้เร็วยิงได้แม่นอ๋อใช่ยิงได้แม่นนี่คือหมายความว่าคือแบบสามารถปรับสามารถปรับมุมอะไรต่างๆได้เราก็คำนวณเลยว่ามุมนี้ยิงได้กี่องศากี่องศาใช่ครับก็จะมีเห็นมีสั้งมาปุ๊บนี้ก็สั่งงบไปทั้งแท่นนี้ชุดนี้มันดูดูใหญ่เหมือนกันนะฮะเนี่ย ใช่ครับใช่เป็นเป็นต้นแบบครับตัวนี้จะเป็นต้นแบบได้ยิงแต่ถึงเวลาสมมติถ้าพัฒนาต่อไปปุ๊บก็จะสามารถก็คือจะคัดไม้กับแลตฟอร์มอะไรต่างๆได้อีกครับอันนี้คือเหมือนกับเป็นตัวตั้งตั้งต้นว่าโอเคเราวางนี้นะอันนี้เหมือนนึกถึงผมนึกถึงกิาการว่าเหมือนวางอยู่หลังรถปิก up เงี้ยใช่ครับครับแล้วชุดดับเพล่ก็เข้าไปไอ้นี่ก็ยิงจากข้างหลังได้ไหมใช่ครับเราจะดีไซน์ให้สามารถติดตั้งได้ต่อครับตัวนี้ ทีมีบิวินกล้องคาเบล่า b u i ์อินเซนเซอร์หลายตัวอยู่เหมือนกันเลยนะเนี่ยครับขึ้นมาก็าาจะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวเลนส์เลนส์ไฟเดอร์ครับตัวจับระยะก็อ๋อ,อคือหมายถวงว่าเราจะได้รู้ว่าเวลายิงไปปุ๊บให้จุดที่เกิดเหเนี่ยระยะเท่าไหร่ร,ยร,ระยะเท่าไหร่ใช่ครับวัดระยะเท่าไหร่แล้วก็คำนวณว,ว่า คำนวณว่าเป็นมุมเท่าไหร่ต้องมุมเท่าไหร่จริงได้ก็เหมือนกับไฟคอนโรลแบบหนึ่งใช่ไหมใช่ครับเป็นไฟคอนโรลแบบหนึ่งครับก็เหมือนคือเราก็ประยุกตเทคโนโลยีพวกระบบควบคุมการยิงนั่นแหละใช่ครับระบบควบคุมการยิงที่เห็นตามป้อมปืนของรถของยานพหานะต่างๆเนี่ยครับอันนี้ก็ประยุกตมาแต่ว่ามาใช้กับพออุปกรณ์ภาคคนลเรือนในการรักษาความปลอดภัยถูกต้องครับมาประยุกับอุปกรณ์อหญ่เนี้ยคือมาประยุกับตัวจรวดอับเพลิงครับครับผมอย่างแท่นนี้ขึ้นมาไซน้ขึ้นมาองนี้อันนี้ก็แข็งกันน่าจะหนักพอ เมื่อถ้าติดบนยานพาหนะก็ไม่เป็นไรมั้งเพราะว่ามันแบบคนไม่ต้องแบกคนไม่ต้องแบกอยู่แล้วครับใช่ครับประมาณรถตื่นไม่ได้ถ้ารถมอเตอร์ไซค์แบกมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ไปครับผมได้อันนี้เราตอนนี้เฟสเนี่ยปฏิบัติการศึกษาของเราทําไปถึงขั้นไหนนะครับผมเฟสหมายถึงหมายถึงว่าตอนนี้เราทําไปถึงขั้นตอนไหนนะครับตอนนี้คือเราเริ่มจะมีแผนการทดสอบยิงทดสอบอะไรหรือเปล่าอ่าเฟสต่อไปนะครับตรวโเนี้จะเป็นยิงสําหรับจับไฟป่าจับไฟป่าซึ่งปัญหาเนี่ยคือว่า ปัญหานี้คือว่าไฟป่าเราจะเห็นแล้วนะครับว่าในภาคเหนืออะไรต่างๆวันนี้จะมีปัญหาไฟป่าเยอะมากครับก็จรวดเนี้ยจะสามารถยิงไปตอบโจทย์จับไฟป่าได้ซึ่งจรวดเนี้ยเคยยิงได้สูงสุดจากพื้นสู่พื้นน่ะได้ถึง500เมตรครับเอาเมตรใช่ครับแล้วก็บูมได้ใช่ครับอันนี้คือเป็นการยิงจริงแต่ถ้าการคำนวณได้ถึง1กิโลเมตรประมาณครับ โดยทฤษฎี1กิโลเมตรแต่ว่าโอเคเราคาดหวังว่าโอเ้โอเอฟเฟกต์ีบห้าอแล้วกันใช่ครับอโอเคได้นั่นก็เป็นตัวอย่างที่ดีอันนึงเลยนะครับผมขึ้นมาของเทคโนโลยีของสอปออปอันนึงขึ้นมาก็นะโอเคนั่นก็เป็นประโยชน์ของท่านมากเลยครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับขอบคุณค่ะ